สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันพุธนะครับพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สองในรอบลีกเฟสโมนาโกจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษนะครับโมนาโกนัดแรกเนี่ยบุกไปแพ้คลับบรูซมาหนึ่งต่อสี่ครับแถมล่าสุดสุดสัปดาห์ก็บุกไปแพ้ลอริยองในเกมลีกมา หนึ่งสาม ครับอาดี้ฮุตเตอร์เจอปัญหาครับเดนิสซากาเลียกับอเล็กซานเดอร์โกโลวินยังเจ็บตัวหลักๆก็ทาคุมิมินามิโนะฟลอรินบาโลกุลมิก้าบิเรตอันซูฟาติเป็นแนวรุกนะครับในขณะที่แมนซิตี้ก็ประเดิมนัดแรกด้วยการเปิดบ้านชนะนาโปลีมา สองศูนย์ ครับแถมสุดสัปดาห์ในพรีเมียร์ลีกก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับเปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่มา ห้าหนึ่ง เป๊ปกวาร์ดิโอลาเตรียมส่งผู้เล่นแกนหลักนะครับดอนนารุมมาเป็นประตูเกมรับหรือเวนดีอาร์สตรงกลางทิจานี่ไรเดอร์สนะครับแนวรุกมีฟิลโฟเดนเชอร์มี่โดกูซาวินโยเออร์ลิงฮาลันครับเจอกันฤดูกาลล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไป สองพันสิบเจ็ด ในแชมเปี้ยนลีกตอนนั้นบ้านใครบ้านมันนะครับแมนซิตี้ชนะ ห้าสาม โมนาโกก็ชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมแมนซิตี้บุกมาเป็นต่อโมนาโกเนี่ยไปไปมาฟอร์มหลุดเลยครับแม่เกมล่าสุดนี้แพ้ลอริยองแบบไม่มีทรงนะครับดูแล้วซิตี้กำลังเครื่องติดกระแสต่างประเทศไหลแมนซิตี้ด้วยครับจะบุกมาชนะแน่การันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ